ซ้อมซ้อมอย่างนี้มันมันอยากดีนะ ครับสิบสองนาทีเอง เอาพี่โต้งไล่ก็ได้ครับ อยากออกกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน ไปแล้วครับ เจ้าดื้อตาใส ดวง ไป สวยเชียร์เดี๋ยวนี้ อ่ะเปลี่ยนมือแล้วครับ ออนเดอะวิน โอ้เดี๋ยวนี้ผิวสวยนะ ได้เหงื่อเลยลงไปได้เหงื่อเลย
หนูไม่กวนหนูไม่กวนก็ได้เหงื่อเหมือนกัน
ไปแล้วครับผู้ชมออกไปแล้ว แดดร้อน ไป
นี่นี่นี่